ลูกค้าใครที่มีปัญหาแบบผมขาดหลุดร่วงนะคะ แบบร่วงแล้วไม่งอกขึ้นไม่งอกใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือมีปัญหาในเรื่องของการคันหนังศีรษะรังแคหมวยแนะนำแชมพูขวดนี้เอาอยู่ดูผมแม่ค้าเลยค่ะ อันนี้สาบานเลยว่าใช้เองรีวิวเอง อันนี้ผมพี่หมวยนะคะ งอกใหม่เยอะมากนะคะ อันนี้ก็ใช้ไปประมาณ สอง เดือนนะคะ แล้วจะเห็นผลมันจะเริ่มงอกขึ้น อันนี้ก็จะงอกทั่วหนังศีรษะเลยไม่ได้งอกเป็นกระจุกนะคะ ตัวนี้งอกทั้งทั้งหัวเลย แล้ววันนี้หมวยจัดโปรพิเศษให้เป็นโปรต้อนรับปีใหม่นะคะ หรือโปรส่งท้ายปีเก่านั่นเองใครที่สนใจอยากได้เตรียมฟาดแคปจอแล้วทักแชทได้เลย อันนี้ขนาดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบมิลลิลิตร แต่ขอเรียนแจ้งนิดนึงแชมพูขวดนี้เป็นแชมพูนำเข้านะคะ ผลิตที่ต่างประเทศนำเข้านะ ไม่ได้ผลิตในไทย สูตรนี้สูตรเดียวในไทยไม่มีสูตรอื่น ไม่ว่าคุณจะเคยใช้แชมพูยี่ห้อไหนมาก็ตาม แต่ถ้าเอาแชมพูของ เอ เอ็น ซี ไปลูกค้าจะไม่ผิดหวัง ไม่ต้องใช้ครีมนวดค่ะ เพราะว่าสระแล้วผมจะนุ่มลุ่มลื่นมาก และที่สำคัญที่คุณเห็นได้ชัดคือขจัดรังแคและเร่งผมยาว ใครที่มีปัญหาผมขาดหลุดร่วง มันจะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวนะคะ สร้างเสริมสร้างเซลล์เส้นผมนั่นเองทำให้แบบว่าเส้นผมเรามันเกิดงอกใหม่ขึ้นมา อันนี้นะคะพี่หมวยทำอยู่เกือบครึ่งปีนะคะสำหรับสินค้าตัวนี้วันนี้ตีแบรนด์ออกมานะคะ เปิดรับตัวแทนจำหน่ายด้วยใครสนใจอยากจะได้ตามได้เลย รหัสตัวนี้นะคะจะเป็น ลูกค้าสามารถพิมพ์ F แชมพูก็ได้ใต้โพสต์นี้นะคะ จากนั้นให้ลูกค้าแคปหน้าจอแล้วทัก inbox ไปได้เลยหมวยบอกเลยว่าขวดนี้เราจัดโปรจากราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท หมวยให้เลยค่ะสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีโอนเงิน และก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ โปรนี้นะคะ เฉลิมฉลองเป็นโปรปีใหม่นะคะ โอเคไหมพี่หมวยไม่ได้จัดโปรแบบนี้ทุกวัน ถ้าใครเห็นวิดีโอนี้อยู่อยากจะได้ตามเลยนะคะหนึ่งปัญหาอะไรบ้างคะน้องหมวยทวนอีกรอบนึง ผมขาดหลุดร่วง ใช้ดีแล้วบอกต่อ หนึ่งนะคะมันจะลดการขาดพี่หมวยบอกไม่ได้บอกว่าใช้แล้วมันจะหายไปเลยนะคะ ลดการขาดหลุดร่วงได้เยอะมากสองผมที่เคยร่วงไปแล้วมันจะทำให้เกิดใหม่งอกใหม่งอกซ้ำนะคะ ดูพี่หมวยเลยใครเป็นมีปัญหาผมบางนะคะ เอาไปใช้แนะนำแล้วก็ปัญหาที่สามก็คือรังแคคันหนังศีรษะรังแคเยอะอ่ะพี่หมวยแนะนำนะคะ เอาไปแล้วใช้แค่ขวดเดียวค่ะ คุณจะเห็นผลนะคะ ไม่ต้องใช้แชมพูนะคะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะ มันจะทำให้เส้นผมเรานุ่มสลวยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็บำรุงหนังศีรษะทำให้หนังศีรษะเรา มีคุณภาพด้วยนะคะ ดังนั้นใครที่สนใจแคปจอแล้วทัก inbox โปรนี้พี่หมวยมีสินค้าจำนวนจำกัดพี่หมวยขอแค่ หนึ่งพัน ขวดทั่วประเทศ ย้ำว่า หนึ่งพัน ขวดทั่วประเทศเท่านั้น เพราะว่าปกติราคาอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบ วันนี้ให้ไป สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นโอนโอเคไหมคะ โอนเงินส่งฟรีปลายทางส่งฟรี F แชมพูแล้วแคปจอทักข้อความเพจได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ